อานนท์ เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆ ความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่น จากของรัก ของชอบใจทั้งสิ้น ย่อมมี อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว เป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้น ย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์ เปรียบเหมือนเมื่อต้นไม้ใหญ่ มีแก่นเหลืออยู่ ส่วนใดเก่าคร่ำกว่าส่วนอื่น ส่วนนั้น พึงย่อยยับไปก่อน ข้อนี้ฉันใด อานนท์ เมื่อภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่ มีธรรมเป็นแก่นสารเหลืออยู่ สารีบุตรปรินิพพานไปแล้ว ฉันนั้นเหมือนกัน อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา ว่า สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ ภิกขุมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อานนท์ ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่า มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ ภิกขุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกขุนั้น จักเป็นผู้อยู่ในสถานะ อันเลิศที่สุด